บรรยากาศนะคะเพื่อนๆค่ะ เจ้าพระยานะคะน่ามองนะคะปราศจากขยะนะคะ สร้างชีวิตประชาชนได้ดีขึ้นก็เป็นป้ายนะคะเพื่อนๆค่ะหน้าวัดนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะขนาดแดดออกสายแล้วนะคะ เมย์ก็กลัวนะคะว่ามันทั้งครึ้มทั้งฝนมีทั้งแดดเลยนะคะก็งงกับบรรยากาศมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อกี้นี่ครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ เมย์ยังว่าเมย์จะ ต้องหาที่หลบฝนหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ โอ้สดชื่นนะคะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ แดดเริ่มจ้าแล้วนะคะไปเพื่อนๆค่ะ ไปเลาะริมแม่น้ำกัน เลาะด้านในนะคะเพื่อนๆค่ะไปเลาะด้านในก็จะเป็นทางเดินลาดยาวไปนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปล่อยอาหารไปให้อาหารปลาด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดินในร่มนะคะ เดินในร่ม เลาะริมแม่น้ำไปเดี๋ยวก็ ไปให้อาหารปลาด้วยกันตรงนู้นนะคะจะมีจุดขายอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดินในร่มนะคะ ชมบรรยากาศไปนะคะ ริมแม่น้ำเมื่อเช้าเมย์นั่งตรงนู้นตรงนั้นก็บอกว่าเป็นแม่น้ำป่าสักนะคะ เชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาเมย์ก็ไม่ทราบว่าตรงไหนนะคะนี่ ว้าวเรือมาเรือเร็ว ว้าว สวยงามนะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นู่นไปคลองนู้นแล้วนะคะ มันเป็นแยกนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นแม่น้ำตรงนี้เป็นสามแยกนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้แม่น้ำอะไรมั่งนะคะ นี่ป่าสักแล้วก็มาชนกันเป็นเจ้าพระยาด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เมื่อเช้า วัด <laughs> ฝั่งนู้นตรงไหน เมื่อเช้าที่ลูกเมย์มาบวชเพื่อนเขานะคะ ได้ยินเสียง แห่นาคนะคะ ก็เมย์ก็มากับลูก น่าจะอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ น่าจะอีกด้านหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้จะไม่ใช่วัดที่มีการแห่นาควัดเกาะแก้วนะคะ นู่นมุมนู้นนะคะ ก็ท่าน้ำยาวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ยาวสุดลูกหูลูกตา มีเรือสกูตเตอร์จอดนะคะนี่นะคะ โอ้อ่าวน้ำตรงนี้นะคะ กว้างนะคะ บรรยากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เดินเลาะมาเรื่อยๆนะคะ เอ๊ะเมย์ถึงจุด ซื้อให้อาหารปลาหรือยังนะ นู้นเมย์ก็เดินมาไกลนะคะเพื่อนๆเมื่อเช้าอยู่ตรงจุดด้านนู้นนะคะอ๋อเกือบสุดเลยนะคะ เกือบสุดทางเดินเลยนะคะ ที่เมย์นั่งอยู่ตอนช่วงเช้านะคะ ก็ เราชมบรรยากาศสดชื่นยามเช้าด้วยกันกับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศริมแม่น้ำ นี่ตรงนี้ ใช่ไหมตรงนี้เป็นจุดให้อาหารปลาหรือเปล่าเดี๋ยวเมย์ดูก่อนนะคะหรือว่าเป็นท่าเรือ โอ้มีเรือพาเที่ยวด้วยนะคะ มีเรือพาเที่ยวด้วย มีชูชีพให้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะอ๋อมีเรือพาล่องด้วย นี่มีชูชีพให้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านนู้นนะคะ นี่นะคะก็ท่าลงนะคะ15 คนนะคะ15 คนนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำหนักสูงสุด15 คน หมายถึงแพหรือหมายถึงเรือ <laughs> แต่ตรงนี้บอกว่ารับน้ำหนักน่าจะเป็นแพนะคะ50 คนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ตรงไหนนะที่เมย์ เห็น ที่เขาไอ้นี่อาหารนะคะ นะตรงนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นตรงนี้ไหมคะ ขายอาหาร ตรงนี้จะเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ ของวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ทราบ20 บาทนะคะแก้วละ20 บาทนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไปหาเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ จำหน่ายอาหารปลาอ๋อตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเมย์ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมา ให้อาหารปลากันนะคะเพื่อนๆค่ะนู้นนะคะ มีน้องๆให้กันอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาให้อาหารปลาด้วยกันกับเมย์นะคะ <laughs> เรือก็มานะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นเปล่านะคะ
เฮ้ยมีสีเขียวด้วย
เพื่อนๆค่ะ มาแล้วค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะคะ มัน ภาพย้อนแสงหรือเปล่า ทำบุญทำทานนะคะเพื่อนๆค่ะทำบุญทำทานให้อาหารปลา บรรยากาศริมแม่น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ มาทำบุญด้วยกันกับเมย์นะคะ นี่นะคะ สวายนะคะหน้าวัดเชิงเลน วัดพนัญเชิงนะคะเมย์ก็ติดวัดเชิงเลนวัดพนัญเชิงนะคะเพื่อนๆค่ะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
อุ้ย ไม่หายไปเลย